ก็คือหนูได้มีการเนี่ยเข้าไปทางอินเทอร์เน็ต
ไปดูในเว็บไหน
ไปดูใน Facebook เป็นกลุ่มนะคะได้มีการเลื่อนไปเจอเซลล์ท่านหนึ่งของเต็นท์นี้ทีนี้เนี่ยก็ได้มีการคุยกันแล้วก็ตกลงสถานที่ทีนี้เนี่ยพ่อเนี่ยเป็นคนเช่าซื้อและทีนี้เนี่ยเขาต้องการคนค้ำหนึ่งคนนะคะแล้วก็หนูถามว่าหนูค้ำได้ไหมหนูเป็นเซลล์ขายรถมีทวีห้าสิบเงินเดือนไม่ได้เข้าทุกเดือนพี่เขาก็เลยบอกว่าค้ำได้ได้ทำการไปดูรถ
คันนี้นะอีซูซุคือเป็นตู้ทึบอย่างนี้
เซลล์ก็บอกว่ารถคันนี้ปกติแต่ว่าจอดเต็นท์มาประมาณสามปีแล้วอ้าวโอเคนั้นก็ใช้อันนี้ไปก่อนราคาประมาณ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทใช้เงินออกรถอยู่ประมาณ หกหมื่น กว่าบาท
เสร็จปุ๊บเอารถออกมา
ค่ะ เอารถมาวันที่เก้าเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อภาษีเขาบอกขาดสามปีค่ะ
แสดงคุณรู้อยู่ก่อนแล้วว่ารถขาดสามปีถูกไหม
ใช่ค่ะหนูเนี่ยเอารถเนี่ยไปให้เต็นท์ต่อภาษีวันที่สิบห้ามีนาเซลล์ก็เลยบอกว่าลูกหมูวันนี้วันศุกร์ทำต่อภาษีไม่ทันนั้นลูกหมูจะเอารถกลับไปหรือว่าจะทิ้งรถไว้ที่เต็นท์หนูก็เลยไปเอารถมาเนี่ยวันที่สิบแปดค่ะวันจันทร์ตอนเย็นซึ่งเซลล์ก็แจ้งว่าภาษีต่อยังไม่ได้
อืม หลังจากนั้นกลับมาแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
พออีกวันหนึ่งอ่ะผมได้ไปหาแม่ผมที่คอนโดแห่งหนึ่งแถวลาดปลาเค้าครับแล้วได้ไปจอดหน้าคอนโดจอดได้ไม่ถึงห้านาทีพี่
อืม
ได้มีรถเก๋งคันหนึ่งจอดขวางหน้ารถแล้วก็ลงจากรถมา สองถึงสาม คนแล้วทีนี้ผมก็ถามว่าอ่าอันนี้มันคืออะไรพี่ต้องการอะไรทำแบบนี้แล้วก็มาขอถ่ายรูปเว้าคัสซีแล้วก็รหัสหน้าเครื่องแล้วก็มาพูดว่าอ่าเนี่ยคันนี้เป็นคันที่ผมตามยึดอยู่จริงแล้วก็ผมต้องการที่จะยึดรถคันนี้จากคุณแล้วก็ให้ผมเนี่ยนั่งรถไปกับเขาอีกคันหนึ่งรถเป็นรถของเขาครับแล้วผมไม่ยอม
แล้วคุณคุณไม่ยอมใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่ามีภรรยากับลูกผมอยู่ผมก็เลยบอกว่าพี่เป็นใครอ่ะพี่จะมานั่งรถผมกับกับเมียผมสองคนนี้ได้ไงอ่ะผมแข็งจนแบบว่าเขาก็ไม่รู้จะทำไงกับผมอะครับผมก็เลยบอกว่างั้นพี่ก็นำผมไปเลยพี่จะไป
เขาพูดจาดีไหมหรือไม่ดี
ก็เชิงไม่ได้ดีมากครับมีการขึ้นเสียงใส่กันพอเขาดูเอกสารของผมอะเอกสารใบจองแล้วก็เอกสารหน้าเล่มสิบหก สิบเจ็ดครับพี่เขาบอกว่าของผมที่ผมถืออยู่เป็นของปลอมโดนหลอกโดนเต็นท์หลอก
แล้วคุณหลุดมาได้ยังไงตอนนั้น
ตอนนั้นผมก็พยายามแบบว่าอยู่บนรถอย่างเดียวแล้วก็ล็อกรถไว้แล้วก็พยายามที่จะไม่ให้เขาขึ้นมาบนรถแล้วจนเขาแบบว่าจนมันถึงนาทีสุดท้ายครับผมก็เลยบอกว่าพี่งั้นพี่นำไปเลยงั้นเดี๋ยวผมตามพี่ไปเองพอขับออกไปปุ๊บผมก็ตามเขาออกไปยันหน้าคอนโดใช่ไหมพี่
อืม อ่า
พอถึงหน้าคอนโดเขาจอดรถปึ้งแล้วลงพทั้งหมดเลยสี่คนเพื่อจะขวางรถเราครับผมก็ตกใจแล้วก็เหยียบรถหนีออกออกกลับบ้านเลยครับ
ตอนนั้นโทรหาใครไหม
โทรหาพี่สาวครับ
ทีนี้เนี่ยหนูก็เลยโทรไปทางหาเซลล์ว่าพี่รถมีคนมาตามยึดเขาก็เลยบอกว่าพี่ไม่สะดวกพี่ทำธุระอยู่โทรหาเจ๊ได้เลยหนูก็เลยโทรหาเจ๊แล้วหนูก็เล่าเหตุการณ์ว่าเจ๊ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเจ๊ช่วยเช็คให้หน่อยว่าคืออะไรยังไงเจ๊บอกว่าโอเคโอเคอย่าเพิ่งให้ไปนะรถคันนี้ได้มาอย่างถูกต้องอย่ามาให้ใครยึดหรืออย่าให้กุญแจเขาไปนะอ่ะโอเคหนูอยากรู้ว่ารถคันนี้มันถูกต้องหรือเปล่าหรือหนูผิดหรือหนูอะไรถ้ามันไม่ถูกต้องหนูยินดีที่จะ ตามกฎหมายอยู่แล้วแต่เจ๊ยืนยันว่าเจ๊ไม่ผิดสรุปแล้วรถคันนี้นะคะหนูได้อา TikTok แล้วก็ ไปเจอทางพี่ต้อย
อ่า
อ่าพี่ต้อยก็ได้อ่าให้ความช่วยเหลือหนูแล้วก็เช็คว่ารถคันนี้ค้างธนาคารอยู่ สามแสน บาทเป็นรถติดฟ้องคดีจริง
ก็ดูจากทะเบียนรถเดิมมาว่าใคร
อ่า
ก็เลยมาเจอต้นตอคนที่ชื่ออยู่ในทะเบียน
ครับ
เราก็ถามที่ไปที่มาจนรู้ว่ารถมันถูกฟ้องร้องคดีกันอยู่
หมายความว่าไงคุณอธิบายสิ
ตอนนั้นที่ซื้อรถคันนี้มา ตอนนั้นหนูยังคบกับแฟนเก่าอยู่อะค่ะ พอตอนหลังก็เลิกกัน ตอนนั้นค่างวดส่งงวดหนึ่งอะมันแปดเก้าพันเงี้ยค่ะแล้วหนูไม่อยากแบกรับภาระคันนี้
อืม
เพราะว่ารถคันนี้มันเป็นความรับผิดชอบของฝ่ายชาย แต่แค่ตอนที่ออกมันเป็นชื่อหนู คราวนี้ฝ่ายชายเขาเป็นคนติดต่อทางเต็นท์มาค่ะ ว่าเขารู้จักเต็นท์นี้นะ เขาจะช่วยเราได้ ก็คือเอารถไปให้เขา แล้วเดี๋ยวเขาอะจะผ่อนงวดต่อ แล้วเดี๋ยวเขาจะปิดงวดให้ ตอนที่เอารถไปจอดนะคะ รถมันค้างอยู่ประมาณสามแสนห้า
แล้วคุณขายไปเท่าไหร่ตอนนั้นจำได้ไหมขายดาวไป
หนูไม่ได้ขายดาวค่ะ เอารถไปจอดให้เฉยๆ หนูบอกกับเขาเลยว่าหนูแค่อยากหลุดภาระ
ไม่ได้เอาตังอะไรมาด้วยเต็นท์บอกเดี๋ยวเต็นท์ไปไปปิดให้เอง
รถคันนี้ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วปรากฏหลังจากนั้นคุณก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เขาก็โทรว่าเผอิญว่าพี่มีรถหัวเดี่ยวคันนึงออกในนามแฟนพี่แฟนพี่กับพี่มีปัญหากันพี่ก็ไม่ไหวอะไรเงี้ยพี่ไม่อยากมีปัญหาแต่นี้เราก็เลยบอกว่าถ้าจะให้เราช่วยถ้ายอดไฟแนนซ์ท่วมขนาดนี้ถ้าคุณเร่งเปลี่ยนสัญญาหรือปิดเล่มเลยทันทีอ่ะเราช่วยไม่ได้เพราะในตอนนั้นคือมันไม่คุ้มกับเราแต่เขาก็ยังยืนยันที่จะแบบว่าเฮ้ยช่วยหน่อยเถอะเพราะมันค้างมาแล้วมันจะเข้ามันจะเขาจะยึดแล้วช่วยหน่อยได้ไหมหนูบอกว่าช่วยได้แต่ค่างวดมัน
เอากล้องจับเขานู่นนู่นนู่นอ่าข้างหลังนู่น อืม
เก้าพันหกร้อยเก้าสิบหก บาทเลยนะตกลงเราก็รับไว้ค่ะ
รับไว้นะ
ทำเอกสารชัดเจนเลยค่ะว่ายอดรับไว้วันที่เท่าไหร่แล้วก็ประเมินราคาเท่าไหร่
ดูสิ ก็ยังไม่ได้มีการปิดไฟแนนซ์
ใช่ค่ะ
รถอยู่ในการครอบครองของคุณ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะคุณก็ยังผ่อนไม่หมด
ใช่ค่ะ
แล้วคุณเอามาขาย
คือวันนั้นนะที่เขามาดูรถหรืออะไรเงี้ยทางเราอ่ะไม่ได้อยู่นะคะแล้วก็คิดว่าคันนี้ค่ะคือน้องเขามาดูกุมภาก็จริงแต่เขายังไม่ได้จบอะไรกันแบบว่าคือกรรมการซื้อยังไม่เสร็จแล้วเสร็จ
อืม แล้วคุณได้แจ้งเขาไหมว่ารถคันนี้อยู่ที่ไฟแนนซ์เคยแจ้งไหม
ตอนซื้อขายไม่ได้แจ้งค่ะมาแจ้งหลังวันที่เจ้าหน้าที่มาหาน้องหนูหนูก็เลยถามหมดเลยว่าตกลงต้นตอยังไง
แจ้งตอนเกิดเรื่อง ใช่ เป็นยังไงบ้าง
ถ้ารู้ว่ารถคันนี้ติดไฟแนนซ์อยู่ซื้อไหม
ไม่แน่นอนพี่
ไม่ค่ะเพราะความเสี่ยงมันสูงมาก
เห็นไหม
คือในมุมของหนูหนูมองว่าเต็นท์หนูเนี่ยค่ะให้โอกาสสำหรับคนที่ติดเครดิตแล้วหนูบอกว่าให้รถไปทำมาหากินแต่หนูไม่ได้มองมีเจตนาหรือเป็นมิจฉาชีพหรือเป็นคนที่จะคดโกงคนอื่นนะคะหนูก็ทำมาหากินเหมือนกันถามว่าหนูรับภาระรถที่เขาติดไฟแนนซ์มาหนูต้องจ่ายนะคะ
อืม มันมีประเด็นคือ จี พี เอส ด้วย
ค่ะ
คุณรู้ไหม
รู้ค่ะ
อุ้ย คุณรู้ได้ยังไงคุณติดเหรอ
การที่ติด จี พี เอส หนูมองว่าลูกค้าทุกคนมันมีทั้งดีและไม่ดีนะคะ
ไม่ได้นะครับคุณไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเขาไม่ได้เพราะพฤติกรรมของคุณคุณจะอ้างว่าเขาจะจ่ายค่างวดหรือไม่จ่ายค่างวดแล้วคุณไปดักฟังหรือว่าไปติด พี จี เอส คุณมีโทษนะครับ
เข้าใจค่ะแต่ในเรื่องของ จี พี เอส ที่เราติดรถทุกคันเนี่ยคือเป็นการป้องกันทรัพย์สินของเรานะคะเราไม่ได้ไปดักฟังหรือละเมิดสิทธิของลูกค้าเลย
แต่นั้นไม่เป็นเหตุผลของคุณไงครับแต่สิ่งที่เขาเนี่ยเขาจะไม่มารู้ว่าคุณฟังหรือไม่ฟังเขาไม่รู้หรอกครับ แต่ต้องถามว่าคุณมีสิทธิ์หรือเปล่าก่อนครับคุณไม่มีสิทธิ์ไปติดอย่างนั้น
อันนี้คือเขามีสิทธิ์ที่เขาจะฟ้องได้ด้วยนะเนี่ยเอาไหมเนี่ย
เอาค่ะ
อืม
ถ้าหนูไม่ผิดหนูไม่ยอม